ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะครับผมเพื่อมาสอบถามแนวทางจากหลวงปู่ท่านนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดที่เป็นใหม่ตัวเลขเด็ดๆของทางช่องนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางจากปู่วัดสว่างธรรมบันดาลนะครับผมว่าปู่ท่านจะมีแนวทางไหมเนื่องจากว่า ปู่ได้ทำพิธีบวงสรวง ปู่ย่าท่าเสด็จนะครับ ก็จะหาแนวทางมาฝาก FC เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวมารับชมรับฟังกันครับ
อ่ะหนึ่ง หนึ่งสองสาม กราบ
กราบ
นมัสการค่
นมัสการครับปู่
นมัสการครับ
ะ
หลวงปู่
เอาก็ขอเจริญสุข เจริญพรสวัสดี ศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคน ที่ได้ยินได้ฟังในมื้อนี้วันนี้ แล้วก็ FC โอปอพารวย FC ส่องเบิกทรัพย์นาคี FC แม่อัน อิหยังก่อนนี่
เจตู
เจตูค่ะ
เจตูพารวย
เจตูพารวย
แล้วก็ FC เกตูพารวย
พ่อสวัยพารวย
พ่อสบายพารวย
ทองใสพารวยครับ
แล้วก็พ่อทองใสพารวย ทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้วันนี้ญาติโยมก็ได้มา สนทนา พูดคุยกันณวัดสว่างธรรมบันดาล บ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร อาตมาก็ดีอกดีใจที่ญาติโยมท่านทั้งหลายได้มาเยี่ยมมายามถามข่าว มาเยี่ยมมายามถามข่าวกันไปสนทนากันไป บัวอาศัยเพิงน้ำป่าเพิงว่างน้องไผ่กับนายอาศัยกันโดยดามเสือสร้างสร้างกวงฟ้านอาศัยฟ้า ป่าอาศัยเครือเกี่ยวมืดมุ่งเฮาอาศัยพวกพ้องน้องนุ่งสหายเก๋อเขาก็อาศัยเฮาจังได้เป็นเมืองบ้านคนเฮาอาศัยด้วยดอมกันเป็นหมู่ บ่มีไผอยู่อย่างท่อนถ่อผู้เดียวเพราะฉะนั้นต้องพึ่งพาอาศัยกันมีเมตตาต่อซึ่งกันและกันสัพเพสังสังฆปูตานัง สามัคคีวุฒิสาธิกาความพร้อมเพรียงของปวงชนผู้เป็นหมู่ยังความเจริญให้สำเร็จ ช่วงนี้ สถานการณ์บ้านเมืองท่านทั้งหลายก็คงจะเข้าใจกันดี ขอให้มีเมตตาต่อซึ่งกันและกันเห็นอกเห็นใจต่อซึ่งกันและกันฮักกันแพงกัน เป็นพี่เป็นน้องไปมาหาสู่กัน ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด -19 วันที่16ก็ขอให้มีโชคมีลาภ วันที่16สิงหาคม2564ช่วงโควิด-19วันที่16ให้มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ตามเหตุตามข้องพ่อแม่เฮาพาปฏิบัติมากะเฮ็ดไปทำไปสร้างบุญกุศลคุณงามความดี อย่างเช่นแอดมินช่องต่างๆที่ได้เอ่ยชื่อไอ้นามไปแล้วในเบื้องต้นนั่นก็ได้มาเป็นสื่อกลางสะพานบุญให้แก่ญาติแก่โยมได้หูได้เห็นเป็นบุญตา ได้เว้าใหญ่จาเป็นบุญปากได้อุปถัมภ์อุปถากก็เป็นบุญจิตบุญใจ นี่แหละให้เฮาปฏิบัติเด้อฮีต12 <coughs> คอง14ให้เฮาพากันปฏิบัติในฮีต12คอง14เพิ่นว่าไว้จั่งใดล่ะเฮาเสียวคองที่ใด เอาคองที่14บ่ เอาคองที่14บ่ คองที่ฮีต12คอง14มันตรงคองที่เท่าใดให้สมมาขี้ไฟแม่ขั้นใดประตูห้องเตรียมสิ่งของควรคาสมมาก่อนเสาพักตูเล่าก็บ่เว้น สมมาพร้อมพำกันเพิ่นว่าให้เจ้าถือโอกาสนี้ลงวัดจำศีลสามารถท่านละเบียดเบียนเป็นต้นคนเคยได้ไถนากาวานทรมานอีตู่เขาโปกให้เศร้า สัตว์บ่หูปากเว้าแสนสิเมื่อยกับพันหนคนบ่ยอมพาพักบ่ว่าเลยพ่อเดประเภทนี้ยศใส่แรงงานทาสบ่าว เป็นเรื่องเล่าควรสิได้ยกย่องข้องเข้าแต่ปฐมฟังเบิ่งดีๆเด้ เฮ็ดตามฮีตตามข้องเด้อเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าฮีต10เด้ ฮีต 10 ฮีต12ข้อง14ไปจังซั่นโลดเด้
ฮีต 10
12 ข้อง 14
ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด-19ก็ให้กำลังใจต่อซึ่งกันและกันญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟัง อาตมาก็ขออ้างอิงคุณพระรัตนตรัยบุญกุศลคุณงามความดีใดก็ตาม
19 โควิด 19
ที่ญาติโยมได้กระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในมื้อนี้วันนี้
โควิด 19
ขอบุญนี้จงเป็นแสงสว่างนำพาดวงจิตชีวิตท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัย หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์หายเข็ญหายเวรหายภัย มั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยราบผลพุนทวีบังเกิดเป็นดีสิริมงคลดีนอกในซ้ายขวาบนล่างจิตใจกายสังขาร เป็นดีเป็นเลิศประเสริฐเป็นสีสิริสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ญาติแก่โยม มื้อนี้ก็ได้อนุญาตบาทคำ ให้ญาติโยม FC ให้ญาติโยม แอดมิน ได้ถ่ายหน้าตาได้ถ่ายหน้าตาได้อนุญาตให้เพราะว่าญาติโยมจะได้รู้ พระครูบาชัยนรงค์วัดสว่างธรรมบันดาลท่านทั้งหลายก็คงจะรู้ บางท่านบางคนก็ไม่รู้เผื่อวันหนึ่งอยากจะมา ชมวัดชมวาก็จะได้ มาง่ายสะดวกสบายรู้ที่รู้หน้ารู้ตา ก็จะเข้าใจ อนุญาตให้ทายได้เป็นสิริเป็นมงคลเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีส่วนโชคลาภนั่นกะ ที่นี้พิจารณาเอาคนมีดวงมันสิฮู้ดอกถ้าคนมีโชคมีลาภนี่มันมีอีหลีเด้ คนมีโชคมีลาภเป็นจังไดฮู้จักอยู่บ่ฝันก็ดี ฝันว่าได้นั่งรถคันใดก็ออกป้ายทะเบียนรถ ฝันว่าได้ไปบ้านหมู่บ้านพวกบ้านจัดการจัดงาน ก็ออกป้ายบ้านบ้านเลขที่บ้าน ฝันดีฝันเป็นสิริเป็นมงคลคน คันว่าฝันเห็นเด็กน้อยตายก็ออกอีหลีเด้คันมันแปลได้ก็เด้ คันฝันเห็นแม่ยิ่ง เด็กน้อย ก็แปลได้ก็แปลออกนั่นล่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อขอสวัสดีทุกท่านทุกคน สาธุ
สาธุ